คนค้นคน
เนื่องจากว่าบนนี้ไม่มีน้ำนะครับ น้ำที่ ใช้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ต้องหิ้วขึ้นมาจาก ในทะเลสาบ ในเขื่อน ตอนนี้เราจะเห็นว่าโดม <laughs> ค่อยๆ ใช้น้ำที่แบกขึ้นมา ค่อยๆฉีด เป็นละอองไปที่ พระธาตุ แล้วก็ค่อยๆเช็ด <laughs> ประหยัดน้ำ นี่เป็นวิธีประหยัดแต่ก็แบบละเอียดละออ มาก นี่ก็ใช้เวลา สมาธิอยู่กับการทำแบบนี้ได้ตั้งครึ่งค่อนวันนะกลางแดดร้อน เปรี้ยงๆ เคยสังเกตตัวเองไหมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงของชีวิตหรือว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงทางความคิด ชัดๆกี่ช่วงตอนไหนมั้ง
คิดว่าน่าจะสัก3ช่วง ช่วงแรกคงจะเป็นสมัยเรียนมหาลัยช่วงนั้นก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปแต่ชอบทำกิจกรรมชอบทำงานที่เกี่ยวกับอาสาพัฒนาอะไรพวกนี้ฮะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ผมรู้สึกว่า ตัวเองได้เริ่มทำงานที่เกี่ยวกับ เพื่อผู้อื่นเป็นช่วงแรกๆนั่นฮะทำให้เรารู้สึกได้ทำอย่างนั้นเรามีคุณค่าบางอย่าง จากนั้นมาผมคิดว่ามันเป็นช่วงที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ หมายถึงว่าช่วงที่2เนี่ยก็คือช่วงที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆก็คือว่าเป็นช่วงที่ผม จะเรียกว่าไอ้ทำงานเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีแล้วนะแล้วก็ อีกทั้งก็ใช้ชีวิตได้ไม่ดีด้วย มันค่อนข้างจะ มีอัตตามีตัวตน เหมือนกับว่าไม่ค่อยฟังใคร ทำให้ชีวิตไม่ค่อยดีครับพี่เช็คช่วงนั้นก็คือเหมือนไม่มีหลัก คิดที่ถูกต้องเพราะมันมีอัตตามันทำให้ช่วงที่3ผมไปบวชพอดี ครับก็เป็นจังหวะที่ไปบวชแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเกิดขึ้นตอนที่ผมบวชผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งที่ผมอยากจะสำรวจตัวเองตั้งใจที่อยากจะปรับเปลี่ยน ผมรู้แล้วว่าผมไม่ดียังไงในเบื้องต้นนะครับ
คือเห็นข้อเสีย
เห็นละตอนนั้นเห็นละครับแต่พอไปได้ไปบวชเรียนมาช่วงหนึ่งเนี่ยครับมันทำให้เราแต่ละวันเนี่ยมันได้คิดมันได้ทบทวน มันได้มองตัวเองตามความเป็นจริง ผมมองย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่เติบโตมา ตั้งแต่สมัยเริ่มต้นทำงานตอนนั้นมันเหมือนกับว่ามีทักษะในการทำมาหากินในงานอาชีพเท่านั้นเองแต่ไม่มีทักษะในทางธรรมเลยไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงไม่ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย ผิดถูกชั่วดียังไงนะครับแต่พอได้มีโอกาสได้ไปศึกษาธรรมะ ทำให้ผม
รู้หลัก
รู้หลัก
รู้วิธีการ
ใช่ครับ ตรงนั้นน่าจะเป็น จุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วก็ส่งผลมาถึงวันนี้
แล้วมันมองเห็นความเปลี่ยนแปลง ของจิตใจตัวเองยังไง
ผมแข็งแรงขึ้น ในแง่ของจิตใจที่มันจะโอนเอียงไปตามไอ้นิวรณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่าสภาวะเนี่ยครับผมเริ่มมองว่า จริงๆที่เรารู้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่มันเป็นปัญญานะครับ คือถ้ามันเป็นปัญญาเนี่ยมันต้องรู้ตามความเป็นจริง
ซึ่งก็ได้เรียนรู้มาเป็น
ระยะ
ระยะระยะตลอดเวลา
มา ครับ ครับ
พอใจในสิ่งที่ ตัวเองเป็นอยู่ ทุกวันนี้ไหม
ถ้ากับงานล้างพระธาตุนี่ผมรู้สึกว่าผมยังทำได้ไม่ดี ตอนนี้นะครับ สิ่งที่มันต้องทำในพื้นที่ทั้งหมดอะไรเงี้ยนะฮะผมอาจจะทำได้แค่ส่วนหนึ่งตอนนี้นะครับ แต่ผมก็มีความตั้งใจอย่างนี้อย่างพระอย่างอะไร ไม่มีใครมากวาดมาขัดมาถูนะ ครับ อาจจะได้แค่องค์พระธาตุแต่สภาพแวดล้อมเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย อาจจะยังทำได้ไม่หมด แต่ในเบื้องต้นผมก็มีความพอใจและก็ปิติที่ได้ทำ ดีกว่าไม่ได้ทำเลยผมเดินลงมาใบไม้ก็เต็มเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรผมคิดว่า มันต้องมีคนอย่างผมบ้าง นะครับอย่างนั้นก็จะปล่อยทิ้งร้างเนี่ยไม่มีใครมาซักแล้วก็ขาดยุ่ยไป แล้วก็ไม่มีใครมาห่มใหม่ แต่คนมาทุกคนจะกราบไหว้นะ แต่ไม่มีใครที่จะมาทำ